คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสองสาวคนนี้ที่เกือบจะเป็นเหยื่อคนเมาแล้วขับนะคะเธอก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปตามทางปกติจู่ๆค่ะคุณลุงขับรถตุ๊กๆมาชนท้ายเธอนะคะพอไปถามลุงว่าลุงเมาหรือเปล่าเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
ลุงดื่มมาเหรอเนี่ย
ได้ครับ
ฮะ ดื่มมานิดหน่อยว่างั้น
นิดหน่อยครับลูกพี่
เยอะเลยเหรอ
อย่าไปมีไหนนี่เนี่ย
อ๋อดื่มมานิดนิดหน่อยหน่อยนะ
เอาว่าลูกพี่
เออหัวแตกเยอะนะลุงไปโรงพยาบาลหน่อย
ดื่มมากไหมนี่หน่อย
เอานิดหน่อยค่ะ
นี่หน่อยนี่หน่อย นี่หน่อยแต่ว่าลิ้นพันกันอีลุงตุงนังเลยนะคะนายบุญชอบอายุ50ปีคนขับรถตุ๊กๆค่ะเมาสุราอย่างหนักพูดวกไปวนมาจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกอะค่ะแล้วก็มีบาดแผลแตกที่หน้าผากนะคะแกก็บอกว่าผมขอไม่ไปโรงพยาบาลนะ ทางอาสาสมัครกู้ภัยก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจนะคะไปสอบปากคำต่อที่สน.ราชบูรณะดำเนินคดีตามกฎหมายเนื่องจากว่าลุงบุญชอบเนี่ยไปขับรถตุ๊กๆพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ผู้เสียหายค่ะ
ค่ะ
บริเวณปากซอยประชาอุทิศ 26 มีผู้บาดเจ็บ 2 คนที่บอกว่าเป็น2สาวอะค่ะคนแรกชื่อว่านางสาวจิราพรอายุ 36 ปีแล้วก็นางสาวณัฐนิชาอายุ 33 ปี ระบมไปทั้งตัวเลยมีแผลถลอกที่ขาและแขนด้วยค่ะก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 3 ทุ่มของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ